เป็นใบเขานะครับใบซีนอ่ะ อืม อืม ตับบักแตง ถ้ามักวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับดื้อมาพบพ้อกันกับบ่าวยโสคนไทบ้านคือเก่านะครับผมพอดีเลิกงานมาพี่น้องออกกามาก็เลยแวะตลาดเช้านะครับ เลยซื้อ เนื้อมานะครับผม มา เอาเอ้ยจูให้พี่น้องเบิ่งนะครับดื้อ ผักกะบ่หลายนะครับกะหล่ำโหระพานะครับ มะระนะครับมะระขี้นกน้ำนะครับมะเกียมบักแตงนะครับ ขาดบ่ได้คือลูกโดดครับบักพริกนะครับผม น้ำจิ้มแจ่วกะส่งเองนะครับเพียกะอุ่นแล้วกะส่งเลยครับผมคนแล้วแต่รสชาติผู้ใดมักเลยครับดื้อ ซื้อหวานมานำนะครับข้าวเหนียวทุเรียน กินยิ้มแล้วก็ยังค่อยกินนะครับ ลุยกันเลยครับพี่น้อง โอ้แล้วก็น้ำลายแตกครับหิวแล้วครับผม ข้าวเหนียวก็มีนะครับหนึ่งเส้นข้าวเหนียวน้ำดื้อนี่ข้าวเหนียวห่อนๆนะครับ ลุยกันเลยครับผม เป็นจังได เป็นจังได มันก็ดูสามสิบกีบพันตับนะพี่น้อง ไปเลยครับ อืม อุ้ย อืม ว่ากรอบนอกนุ่มในพี่น้อง อืมจะว่ากรอบๆมันจังว่ามันก็จะนุ่มเนาะ อืม เด้งเด้น้อพี่น้อง ได้บ่ไร เราชนะกันนะ ผมก็ลงบ่ได้ไหม เฮ็ดแล้วมันบ่ได้ไหม บ่พอเพิ่นว่า ไม่พบข้อมูลเพิ่นว่าเอาอีหยังเนาะกูก็คนไทยอยู่นะว่า <laughs> ใกล้สิหมด หมดเขตแล้วพี่น้อง อืม ไปซื้อตอนเช้าๆก็บ่เช้าปานใดดอกพี่น้อง แปดโมงล่ะ เลิกงานมาก็แวะมาซื้อครับ คิดอยาก เฮ็ดงานเขากลางคืนเมื่อยๆพี่น้อง กินแล้วมันก็ทรงสิมีแรงขึ้นน่ะนะ อืม ของมักเนาะ กินอิหยังก็บ่คือกินจั่งซี้ล่ะ อืมผมดีพี่น้อง มะละขี้นก บ้านผมก็เอิ้น หมักไส้นะครับ ผักไส้ อืม ตอนนี้แย่งนี่หรอเต็มปากเต็มคำเลย <laughs> ผู้ใดเฮ็ดได้บอกผมแหน่เด้อครับมีวิธีเฮ็ดดีๆบ่ อันนั้นเราชนะแหม ของผมมันสิเป็นอันของมสามสามนะพี่น้อง เข้าไปเฮ็ดในแอปเป๋าตังแม่นบ่ เข้าไปแล้วเฮ็ดบ่ได้แหม บ่มีสิทธิ์เพิ่นว่า เอ้า นี่ ว่าคันมีเงินห้าแสนในบัญชี เฮ็ดบ่ได้ผู้ใดสิมีเงินห้าแสนเนาะ มีวิธีเฮ็ดดีๆคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้แล้ว ผมบ่ทันได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ อ๋อ พันครับพัน สามสิบกีบพันตับนะครับ นี่นะครับ นั่งกินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง แฟนมันบ่กินเนื้อนะครับ ก็เลยต้องนั่งกินคนเดียว อืม ถ้ามักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ สิได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวยโสคนไทบ้านนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้กับบ่าวยโสก็ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมติชมกันเข้ามาได้นะครับผมเฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดจังสิงามเนาะขอขออภัยนำแน่วิวบ่งามนะครับ อยู่ในห้องเช่านะครับพี่น้อง ห้องเช่าก็คือว่าล่ะเนาะมันสิบ่ได้กว้าง คือเรือนคือบ้านเฮานะครับ ก็ได้กลับมีโอกาสกลับบ้านนะครับผมอาจสิได้ ไปนั่งกินนั่งอยู่น้ำทงน้ำทานะครับพี่น้องคือสิวิวดีนะ ช่วงนี้คนเป็นคนกรุงนะ <laughs> เป็นคนกรุงครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวยโสก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบพอกันกับ วิดีโอข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวชมสิพาไปกินนี่ยังกดติดตามไว้นะครับผม มื้อนี้ครับสวัสดีครับผม